ราคาถูก
ราคาไม่แพง
ราคาไม่แพง
ใช้ได้ผลแล้วก็เห็นผลได้ชัด
สวัสดีค่ะ น้องนกนะคะ บริษัทไทยอะโกรโทสิกค่ะ วันนี้เราได้เข้ามาในสวนทุเรียนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทไทยอะโกรโทสิกมาอย่างยาวนาน วันนี้นะคะ เราอยู่กับเจ้าของสวนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะพี่ตั้ม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ตั้นแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับ ชื่อนายสรยุทธ์ปอทองคำครับน้องตั้มครับ
ค่ะ
พี่ประภาวดีเปาะทองคำค่ะชื่อตาล
ค่ะ ทีนี้ต้องขอถามประวัติก่อนว่าพี่ตั้มใช้ผลิตภัณฑ์ของไทยอะโกเนี่ยมายาวนานกี่ปีคะพอจะนับเวลาได้ไหม
เกือบยี่สิบปี
ถ้าคือตั้งอันนี้ต้องนับว่าตั้งแต่รุ่นคุณพ่อครับ
อืม
อ่า คุณพ่อใช้มาก่อน แล้วทีนี้ผมก็พอเริ่มเข้าสวนมาทำก็เริ่มใช้ตามมาตอนแรกก็ไม่รู้ว่ามันยังไง
ค่ะ ค่ะ
แต่ใช้ไปใช้มาเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงว่า ต้นที่จากที่เคยมีโคนเน่าอะไรพวกนี้เริ่มหายไป
อืมค่ะ
โดยผิดสังเกตว่าเอ้ยเอาเมื่อก่อนเคยมีปีละสี่ห้าต้น
ค่ะ
เริ่มหายไปเริ่มรู้สึกว่ามันทำงานยังไง แล้วก็ค่อยๆรู้ไปทีละนิดนะครับ
อืม เพราะฉะนั้นสิ่งที่วันนี้ไทยอะโกเราอยากจะเข้ามาสอบถามว่าผลิตภัณฑ์ของไทยอะโกทั้ง 10 ตัวพี่ตั้มใช้ตัวไหนบ้าง เริ่มต้นเลยก็คือในเรื่องของชุดทำใบ
อ่า
อ่าตั้งแต่ทุเรียนเล็กทุเรียนสาวทำใบมานี่พี่ตั้มใช้ตัวไหนบ้างคะ
ก็เริ่มเลยตั้งแต่เริ่มแรกก็คือมินิก้าเลย
วินิก้าค่ะ
อ่าขึ้นมาก็สาหร่ายกินแม็ก
อืมค่ะ
อ่า แล้วก็ไอ้นิวทริแพน
อืม
แล้วก็มีหมีขาวด้วย
มีขาวด้วยใหม่ล่าสุดนะคะอันนี้
ครับ ก็คือชุดนี้ก็คือ
น้ำตาลด้วย
ตลอดเลย
ระหว่างไทยอะโกกับแบรนด์อื่นที่เคยใช้เนี่ยความแตกต่างในเรื่องของการทำใบแตกต่างกันยังไงบ้างคะ
ที่เห็นได้ชัดเลย อ่า การลักษณะการแตกทั้งพุ่ม เขาจะแตกแบบทั้งพุ่มร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อืม
แต่แบรนด์อื่นอาจจะมีแบบสมมุติว่าเจ็ดสิบหรือหกสิบเปอร์เซ็นต์บ้าง แล้วก็ขนาดใบใหญ่มากจนเห็นได้ชัดจนเพื่อนถามว่าใช้อะไร
อืม
ใหญ่
แล้วถ้าสังเกตลักษณะที่เขาแตกอะสังเกตว่านี่ตอนที่เขาไม่แตกอะตรงนี้กิ่งนี้จะไม่ได้ใหญ่มาก
อืม
แต่นี่คือแตกมาทั้งยาวเลย แทบจะเป็นฟุตกว่า แล้วก็
อืม
ขนาดใบก็เห็นไหม
ไม่ใช่แขนง
อ่า
อืมใช่ๆ
ขนาดแขนงยังใหญ่อะและสีใบก็จะเห็นได้ชัดเลยว่า
อืม
สีจะเข้มเสมอเลย
อืม
ทั้งทั้งยอดทั้งชุดใหม่
ค่ะ
แล้วก็ทั้งพุ่มด้วยซ้ำนะครับ
ค่ะเดี๋ยวให้พี่ตั้มพาดูจุดอื่นๆหน่อยค่ะว่าตอนนี้ในส่วนนี้เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวพี่ตั้มพาดูหน่อยค่ะ
โอเคครับ
ระหว่างเดินไปเรื่อยๆ อยากจะถามพี่ตามน้องตามด้วยนะครับว่า Lean of CO2 ตรงนี้ที่ว่าเอามาฉีดคู่ด้วยเนี่ย
อ่าครับ
ที่มองว่ามันดีไม่ดีอย่างไรเนี่ยมีบ้างไหมครับ
คือสังเกตว่าโรคสวนที่ว่าสมมติว่าเป็นเป็นเลิกสวนติดกันกับสวนผม
ครับ
สวนหนึ่งเขาไม่อาจจะไม่ใช้ใช้ตัวอื่น
ครับ ครับ
แต่ส่วนผมไปใช้ตัวนี้
ครับ
โรคจะน้อย และอ่าคนที่คนที่เอาไปใช้ก็คือคนงานที่สวนเขาก็จะรู้สึกว่าใช้ตัวนี้แล้ว
แม่
มันจะหายไปเร็ว มันจะรู้สึกว่ามันจะแห้ง แล้วก็ไปเทียบกับสวนเพื่อนที่ว่าเขาก็เป็นไล่ๆกันตอนต้นต่อต้นนะ
อืม
ก็ยังเป็นอยู่ยังยังเป็นโรคอยู่ อันนี้เหมือนกับหายไปแทบจะเกือบทั้งหมดนะครับ
อืม อืมโรคที่ว่านี่ยกตัวอย่างสักนิดหนึ่งครับ
อ่าฟิวซาเรียมตอนแรกเลย
อ่า
ตอนตอนฟื้นต้นนะครับ
โอ้เลย ครับ
คือจะใช้ตัวนี้คู่สมมุติถ้าวันไหนผมลืมเอาไป
ครับ
คนนั้นจะถามเลยว่าพี่ตั้มแล้วตัวนั้นไม่ใส่เหรอ
โอ้
ถึงขนาด
อืมคนงาน
อ
ถึงขนาดถา
ถา
ืม
มหาเลยครับ
มหา
ยาเอ่อยาท็อปยาเชื้อรานะเหลือเป็นปีที่เหลือเลยครับ
ครับ
แต่ว่ามีขาว
ถูก
ใช่ไหม
เออ
หมดล่วง
หมด
หมด
หน้า นี่ตอนนี้ตอนนี้หมดแล้วพี่ก็
จริง
อื
เออ
ม
ตอนนี้สมมติถ้าในงานครับผมก็ต้องต้องไปซื้อแล้ววางแผนว่าแต่ว่ายาเชื้อราเนี่ยโอ้โห
อืม เหลือเลย
เหลือเยอะมาก เพราะใช้ตัวนี้
ยืน
อืม
เยอะครับ
พื้นอืม
ก็เลยแนะนำเพื่อนๆในกลุ่มไป
ใช่ครับ
อืม
น้องที่ขนอมเพื่อน
ครับ
อ่า
พี่ตั้มที่กระบี่เออ
ครับ
อืม
แล้วก็ที่ไหนนะพี่ปูนที่อะไรอ่ะเพื่อนๆที่ละ
อ่าใช่
อืม
ลานสกา
แถวแถวเออ
คนที่เขาเขาเกิดโรคแล้วเขาว่าเอ้ยที่
อืม
อ่า
สวนใช้ยาอะไรอ่ะผมก็แนะนำไปก็เห็นก็ก็ได้ผล
อืมก็แนะนำไป
โอ้
ดีอยู่ครับ
รุ่นน้องอะไรก็แนะนำไปหมด
ครับครับ โอ้ต้องขอบคุณ
แนะนำตามความจริงพี่ตั้มแกไม่ปิดอ่ะใช่
คือเพราะอ่าเราใช้จริงไง
อ
เราใช้
ืม
ใช่ไหมแล้วเขาก็เชื่อว่า
จริง
เออ เราใช้แล้วได้ผลไหมแล้วเขาก็ถามผมก็บอกไป
แล้ว แล้วเขาก็เข้ามาติดตามอยู่ด้วยนะ
แล้วก็ต้องบอกว่าตอนนี้ของพี่ตั้มอยู่ในระยะที่เป็นผลอ่อนแล้ว อ่า ของพี่ตั้มตอนที่สะสมอาหารทำดอกมานี่คือพี่ตั้มใช้ยังไงบ้างคะสำหรับผลิตภัณฑ์ของไทยอาโก
ก็อ่าผมก็จะใช้แอมแคปแอมแม็ก
ครับ
อ่ามอนตานิก
อืม
แต่อัตราที่ใช้ตอนแรกก็คืออ่าอย่างละร้อยอ่าแอมแคปแอมแม็กอย่างละร้อยแล้วก็อ่ามอนตานิกอาจจะสองร้อย
เออ ครับ
เราร้อยอืมก็คือสะสมอาหารตั้งแต่ช่วงก่อน
อ่าเยี่ยม
ใช่ตั้ง
ลงสารใช่ไหมคะ
ตั้งแต่ครั้งแรกเลย
อืม
จนกระทั่งออกดอก
ก็คือใช้เป็นชุดพรีเมียมเลยก็คือเป็นมอนตานิกแล้วก็แอมแคปแอมแม็กเลยในช่วงสะสมอาหาร
อ่าครับ คืออยากจะทดลองว่าถ้าเราใช้อ่าชุดนี้แล้วใช้ตั้งแต่แรกไปจนถึงเนี้ยผลมันจะเป็นยังไงว่าอยากจะทดลองด้วยตัวเอง
แต่ว่ามันก็จะมีอย่างเงี้ยค่ะพี่ตั้มที่นกจะถามประเด็นสำคัญเลยของที่ท่าศาลาเราก็คือ ทุเรียนออกยากมากสำหรับปีนี้
อ่าทำมาปีนี้ใช่
แล้วพี่ตั้มมีแนวคิดยังไงบ้างคะกับสิ่งที่เราได้ใช้แล้วผลผลิตเราออกแต่เมื่อเทียบกับข้างๆบ้านหรือทั่วไป
อ่าใช่
คนงานน่ะนะเขามาพูดกันเขาบอกว่าอะไรนะเออสวนสวนคนงานพี่ตั้มอ่ะ
ก็ ใช่ใช่
ครับ
น่าจะเป็นเพราะยาเพราะทำทุกวิถีทางแล้ว ปัดก็แล้วปัดดอกแล้วทำทุกอย่าง
อ่าที่ที่เขาสังเกตกัน
แต่มีที่ไม่เหมือนกันคือยาที่คนงาน
อืม
ใช่
ที่ใช้ไง
อืม
เพราะว่าอ่ะบางบางส่วนนะดอกออกออกเยอะด้วยครับ
ครับ
แต่ร่วงเยอะ
อืม
และที่ร่วงก็จะเหลือลูกงองอลูกไม่ค่อยสวย แ
อืม
อืม
ต่ที่สวนเนี่ยสมมติ <coughs> ที่ติดก็ติดค่อนข้างเยอะ แล้วก็ลูก
อันนี้เขาเริ่มแต่งบ้างแล้ว
ค่อนข้างสวยด้วย
โอ
อัน
้
ก็เลย
เนี้ยค่ะ
ก็เลยคุยกันว่าน่าจะ
อืม
เดี๋ยวจะมีต้นเล็กๆอ่ะที่ติดก็มี
เกี่ยวกับ นี่ น่าจะ
อืม
ฝั่งนู้นฝั่งนี้คนงานพ่นยา
มีเกี่ยวกับยากับอะไรบ้าง
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวค่อยขยับ
เคยเคยไปฟังเซลล์ของน้องนกใช่ไหมนั้นเขาบอกว่า คือฉีดไปแล้วมันจะดูดซึมมันเป็นคล้าย ๆ แบบการดูดซึมดีกว่าใช่ไหม
อ่ามันมันสมมติถ้าดูตัวตัวเลข
คุณภาพมันเล็ก
ใช่
ที่ข้างขวด อาจจะดูไม่เยอะ
ครับ
อ่า
อาจจะมีบางบริษัทไอ้ตัวตัวเลขอาจจะเยอะสูงเลย
เยอะมาก
แต่ว่าการดูดซึมหรือว่าการเอาไปใช้ได้
อ่า
จากการสังเกตเองนะนี่นะ
อ่า
อันนี้เราก็ไม่รู้ว่าเขาสังเกตเหมือนเราหรือเปล่าอ่ะพี่ตั้ม
ใช่ใช่ครับ ตอนแรกก็อาจจะมีหวั่นๆว่า
ว่า เออ
เฮ้ยตัวเลขมันดูมันดูน้อย
น้อย
คนงานอะยังไม่มั่นใจอะ
อามันต่างกันเยอะ
ตัวเลขของธาตุอาหารที่มีอยู่
ตอนแรก ใช่
อ่าใช่
ข้างขวดใช่ไหมฮะ
ใช่
ครับ
อ๋อโอเค
ปีนี้แหละ พี่เอาแบบเต็มที่เลย
คือลองไง ก็เลยแบบว่า
อืม
เราลองใช้แบบนี้เต็มที่แล้วเราดูผล
ลองดู
แต่ก็สังเกตว่าสมมุติว่าตอนอ่าตอนยอดที่มันแตกมา มีเพื่อนบางคนที่บางสวนเขาไปใช้สมมติว่าแมกนีเซียมเขาใส่ถึงห้าหกร้อยเลยเขาฉีดไปสี่รอบ
ครับ ครับ ครับ
แต่ในทางกลับกันของผมฉีดไปสองรอบ
แต่ใช้น้อยด้วยนะ
ครับ
ตัวเลขน้อยแล้วก็ตอนตอนนั้นก็ใช้ไม่ได้เยอะนะ
อืม
แต่ของเรารู้สึกว่าใบอ่ะ เหมือนมันรอดไปก่อน
ครับ
ผลค่ะ
ที่ฉลาด
งานดีใจมากแบบส่วนอื่นนะ
อืม
ไปดูเขาก็ร่วมกันแต่ว่านี่คนงานพี่ตาลเขา
โอ้
เพราะปีนี้นะ
พอใจ
อืม
ออกดอกก็ออกยาก
ยาก
ใช่ค่ะ
อืม
ออกดอกยาก
แถมร่วงก็มีมีร่วงตอนดอกแตกอีก
ดอกตูมดอกตูม
ดอกอา
ดอกแตก ใช่ค่ะ
รอบหนึ่งเสร็จแล้วมาหางเย้อีก
หางแย้ร่วงนะของ
อืม
บางสวนร่วงกันถึงแบบหมดเลยครับ หมดต้นเลย
อันนี้
จริง
ก็มี
น่าเสียดายจังเลยครับ
หมดหมดหมดจริง
ใช่
แต่ถ้าบอกว่าคนอื่นร่วงขนาดนั้น แล้วความพึงพอใจหรือความคิดเห็นในส่วนของตัวเองเป็นยังไงคะพี่ตั้มตอนนี้
คือของที่สวนสมมติว่าอ่าของผมมาสี่แปลงอะเป็นรุ่นเดียวหมดเลย มีมีมีบางสวนที่พี่อยู่หน่อยหนึ่ง
อืม
แต่ทุกสวนติด
อืม
เหมือนตอนที่ดอกอยู่เลยครับตำแหน่งที่อยู่ก็คือ
อืม เป๊ะอยู่หมดไปลูก
เหมือนเดิมเลย
อืม
แทบจะไม่จะไม่ร่วงเลยว่างั้นเถอะ
แต่ถ้าพูดว่าร่วงก็อาจจะร่วง
บ้าง
ได้ร่วงบ้างกิ่งล่าง
เออ
แต่ก็
เออ
การติดอยู่ไว้ไว้ตำแหน่งได้เหมือนเดิมเลยครับ
ก็ยังอยู่อีกเยอะใช่ไหมคะพี่ตั้มอืม
ที่นะสังเกตเลยเหมือนต้นนี้ก็เหมือนกัน
อ่า
เออ
คือที่สังเกตก็คือ ต่อให้กิ่งที่ติดและดก
ค่ะ
ความสวยทรงลูกจะสวยมาก
อืม
แต่ไม่ใช่ว่าสมมติว่าในสิบยี่สิบดอกที่ติด อาจจะสวยสักหนึ่งสักสองแต่สังเกตว่าจะสวยแทบทั้งหมด
ทั้งหมด
ๆ สวยเยอะกว่าปีก่อนนะ
อืม
อ่าใช่ครับแต่เพราะว่า
อืม
ครับ
สมมติวันไหนช่วงมันจะมีช่วงที่ไม่มีแดด
อืม
หลังจากนั้นส่วนอื่นเขาก็เริ่มร่วง แต่ของของที่สวนไปดูก็ยังอยู่ เพราะว่าเราได้ได้ฉีดพ่นไปก่อนแล้ว
อืม
ในสวนก็สังเกตว่าต้นเล็กก็ติด
ค่ะ
ต้นโตต้นอายุมากก็ติดนะครับ
อืมค่ะ
บางแปลงอาจจะทุเรียนสาวจะร่วง
อ
จะไปติดทุเรียนแก่อะไรพวกนี้แหละ
ืม อืม
แต่ที่สวนนี่แทบจะรุ่นเดียวขนาดไซส์เดียวกันเลย
อ้าว
ต้นใหญ่นี่ปกติ
เมื่อกี้เมื่อกี้น้องตามบอกว่าไงครับ
อืม
ต้นใหญ่ปกติทำไมนะครับ แล้วปีนี้ยังไงนะครับ
ปกติมันจะไม่ไม่ติดติดในกิ่งแบบนี้
กิ่งใหญ่ ๆพวกนี้จะไม่เขาจะไปติดอยู่ปลายกิ่งอะไร
ปลายกิ่ง
ใบกิ่ง
พวกนี้อ่าแต่ที่สังเกตในนี้เขาก็มาถึงตรงนี้เลย
อืม เข้าโคนเข้าโคนกิ่ง
ใช่ค่ะแล้วก็แบบว่า
เข้าถึงโคนกิ่ง
ครับ
แล้วแล้วลูกจะสวยด้วยนะคะ
นี่
น่าจะเป็นเพราะเรื่องอาหารนะครับ
ก็คืออาหารมันถึงแหละมา
อืม
อ่าเพราะ
ถึงได้ติดมาถึง
ใช่
ปกติ
ขนาดนี้
ค่ะ
ต้นนะมันจะส่งอาหาร
ไปยอด
จุดที่อาหารดีก็คือข้างบน ปลายกิ่งบนปลายยอด
ครับ
ถ้าอาหารดีจริงหรือว่าพอเพียงพอจริง เขาก็จะมาส่งมาถึงนี่ได้
แล้ว แล้วตอนนี้คือพี่ตั้ม plan การใช้ในระยะนี้ยังไงบ้างคะ ทั้งอัตราส่วนแล้วก็ความถี่
อ่า ช่วงวิกฤตอะผมใช้แอมแคมแพ็กสองร้อยเลย
ครับ
อ่า
มันตานิกสองร้อยด้วย
ครับ
แต่ช่วงนี้พอเริ่มติดแล้ว เริ่มลดแล้วเหลือร้อยหนึ่ง
อืม
อืม
ก็คือ แอมแคป แอมแม็ก เหลืออย่างละร้อยแต่มอนตานิก 200 เหมือนเดิมไหมคะอ่า
อย่างละร้อย ครับ
มอนตานิก 200 เหมือนเดิม
แล้วก็ <laughs> มีเพิ่มไอ้นิวติเพนมาอีกตัวหนึ่ง
อืม
นี่
โอ้
อ่าต้นนี้ก็ติดถึงข้างล่าง
คนงาน คนงานมาแอบแต่งไป
คือเริ่มแต่งลูกไปบ้างแล้วครับเลย
คนงานก็แอบ
รอบแรก
เด็ดแอบ แต่งอะไร
อืม
แต่กิ่งล่างสังเกตว่าปกติทุเรียนสาวกิ่งล่างจะไม่ค่อยติด
บ้าง อันเนี้ย
สวยมาก
ดูสิ
เออ
แต่ใบมีบ้างก็คือ
เขาแต่ง
และลูกค่อนข้างสวยเลยนะครับ ดูเลยถ้าว่าสังเกตแทบจะสวยไปจนถึงลูกสุดท้ายเลยครับ แต่กิ่งนี้อย่างมากก็น่าจะไว้แค่ไม่เกินสามลูก
อืม
สวยเหมือนกันทุกลูกเลยนะ
ขั้วขั้วยาว
ไม่
ปีนี้ก็ไม่ได้ใช้จิ๊บไม่ได้ยืดไม่ได้อะไรนะ
อืม
อ่านี่แหละครับกำลัง
ใช่คั่วยามาตลอด
ขั้วยาว
จะถาม
จริงๆเชื่อ
ข้างๆสวนบางคนอาจจะถามว่าทำไมของพี่ตั้มใช้อะไรยืด
อืม
บอกพี่ไม่ได้ยืดนะ
เออ
พี่ไม่ได้ยืดจริงๆ
อ่าไม่ได้ยืดตอนนี้ก็คือติดค่อนข้างเยอะแล้วก็แต่งลงรอบแรก
เข้า แบบ
สังเกตดูลูกที่แต่งทิ้งมา ส่วนมากก็เป็นลูกสวยๆ ไม่ได้ว่าบิดเบี้ยวหรือว่าลูกงอลูก
อืม นกจะขอสอบถามค่ะว่า ในระยะหลังจากนี้พี่ตั้มวางแผนยังไงบ้างคะกับการใช้ผลิตภัณฑ์ แล้วก็ในช่วงของการขยายภู
หลังจากนี้ก็น่าจะแอมแคปแอมแม็กอ่ามอนตานิก แล้วก็นิวทริแพนไปเรื่อยๆ
หนึ่งที่แผน ไปเรื่อยๆ
ครับ
ไปยันตัดเลยไหมคะ ถ้าเป็นสูตรนี้
น่าจะไปยันตัดเลยแต่จะไป
อืมแล้ว
เพิ่มหมีขาว
เพิ่มหมีขาวเพื่อป้องกัน
ป้องกัน
ค่ะ โอเคเลย
ครับ
อันนี้ก็คือเป็นแผนล่วงหน้าสำหรับระยะต่อไปในส่วนของพี่ตั้มนะคะอยากให้พี่ตั้มกับพี่ตาลช่วยสรุปให้นกสักนิดนึงค่ะ
ครับ
กับระยะเวลาที่เราได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของไทยอาโกมาจนถึงทุกวันนี้ พี่ตั้มพี่ตาลมีความพึงพอใจกับไทยอาโกขนาดไหนคะ
พอใจมากพอใจจนต้องบอกต่อเพื่อน
ใช่ใช่
อืม
คือเริ่มตั้งแต่อ่าเราทำใบเลยปีนี้แรง
ๆจริง
ค่ะ
แรงมากจนบางสวนก็ไม่มีน้ำที่จะทำใบเลย แต่ที่สวนก็แตกสมบูรณ์ยิ่งกว่าปีที่มีฝนเยอะอีก
อืม
ๆแล้วก็พี่ตั้มก็มีการซื้อเพิ่มขึ้นทุกปี ทุกปี เพราะว่าทดลองมาตั้งแต่พ่อก่อนตอนนั้นเราอะเริ่มจากวินิก้าทดลองใช้มาเรื่อยๆ
ใช่
จนปีนี้ละโอเค ปีนี้มั่นใจมากกว่าเดิม
นิ่งเลยใช่ไหมคะ
ปีหน้าก็คือแบบ
ใช่
บอกน้องๆ
เพราะ
ที่มาเข้ามาหลังไมค์กับพี่ตั้มอะบอกไปทุกคนเลยนะ บอกว่าเนี่ย
อืม
เพราะหลาย
พี่ใช้อันนี้จริง
ๆ คนที่เป็นทุเรียนเล็กมั่งทุเรียนอะไรมั่งบอกว่าชุดทำใบอ่ะเอาชุดนี้ไปใช้นะ ก็
ๆแค่นี้เลย
เงียบหายไปเลยก็คือส่งมาให้ดูก็คือเขาบอกว่าเขาใช้เหมือนเดิมตลอด
สวย อื
เปลี่ยนแยกยาฆ่าแมลงบ้างครับ
ม อืม ประหยัดขึ้นไหมคะสำหรับการใช้ของไทยอะโก ตรงนี้เลยค่ะ
ไม่แพงเลย
ใช่
ราคาถูก
ราคาไม่แพง
ราคาไม่แพง
ใช้ได้ผลแล้วก็เห็นผลได้ชัด
ใช่
อืม
คนที่เอาไปใช้บางทีก็รอบสองรอบก็เห็นผลแล้วครับ
ดูจากคนงาน
อืม
คนงานจะแบบพอใจมากกว่า
อืม
ปีก่อนๆเขามั่นใจพอพอใช้แล้วว่าต้องต้องแย่งกันใช้ของเนี้ยทำไมฉันไม่ได้ของ
อืม
คือเวลา
เธอ
ผมจัดยา
ต้องมาดูกันอ่ะ
ไปแต่ละสวนถ้าเอาไปให้ ต้องเหมือนกันเป๊ะ
อืม
เขาจะไปดูกันนะ
ใช้ตัวเดียวกันเป๊ะ แล้วก็ช่วงวิกฤตอ่ะ
มาก
เราผ่านช่วงวิกฤตได้โดยเหมือนกับไม่ได้ต้องเหมือนไม่เราไม่ได้เครียดมากเหมือนคนอื่นครับ
เราไม่ได้เจอ อืม พี่ตั้มพี่ตาลให้การสนับสนุนไทยอะโกมาโดยตลอดก็ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านมาก ๆ ขอบคุณนะคะ
ครับครับครับ